กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อยู่ผม XiaoWulin นะครับ กับเกม Super Market Simulator นะครับ ผมก็ซื้อเกมนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ แต่เล่นไปไม่ถึงไหนสักทีนะฮะ ก็โอกาสนี้ก็มาทำคลิปเล่นไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมกันเลยนะครับไปเราเริ่มเกมเลย New Game นะครับ โอเค ขอต้อนรับสู่ Super Market Simulator นะครับ ขอให้คุณโชคดีนะ อ่านไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ เมาส์ค่อนข้างที่จะ ไวเกินไปหรือเปล่า ปรับลงมาหน่อยแล้วกัน 0.3 ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ก็ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการสั่งของครับ ก็ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ ตัวผมเนี่ยนะ เป็น ลูกของ ที่บ้านนะครับทำงานเปิดร้านขายของชำนะครับ ซึ่งผมก็คลุกคลีกับวงการขายของชำมานาน แบบตั้งแต่แบบประมาณป.1 ได้ป.1 ป.2 ได้เลยนะครับ กับการเริ่มทำร้านขายของชำ บอกเลยว่าเทคนิคต่างๆ มาดูกันว่าคนที่ทำงานร้านขายของชำเนี่ยมาเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตในเกมมันจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเค พูดมาเยอะแล้ว สั่งของกันดีกว่า เขาให้เราสั่งของใช่ไหม เรามีเท่าไหร่ เรามีอยู่50 ดอล ซีเรียลแพง ซีเรียล35 ดอล เราจะกระจายซื้อแล้วกัน อย่าเพิ่งซื้อซีเรียล ซีเรียลแพงเกินไป เราก็ซื้อขนมปัง แป้งใช่ไหม แป้ง น้ำมัน พาสต้า โอเค 40 ดอล เราจะกระจายซื้อของมานะครับ ท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะไม่ไปฝากความหวังกับ สินค้าเพียงอันเดียวมากจนเกินไปนะ โอเค เราก็เอาพวกนี้มาเรียง วาง ให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมที่จะตั้งราคาด้วยนะครับ ในการขาย ไม่งั้นเราจะโดนลูกค้าเอาเปรียบได้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งราคาเอาไว้ ก็ถือว่า รวดเร็วทันใจ ราคาตลาดอยู่ที่ 3.12 เราจะ เอ้ย มันลบไงนะ โอเค เราจะไปที่ 3 จุด อ่ะ เดี๋ยวนะ มันตั้งไงอะ 3.12หรอ เออ12ก็12อ่ะ เราก็ ขายราคาตลาดไปแล้วกัน เพราะเราไม่ค่อยมีคู่แข่งนะ ถ้าเรามีคู่แข่งอะไรอย่างนี้ เราอาจจะปรับราคาให้แบบไปสู้คนอื่นเขาอะไรอย่างนี้ ปรับให้มันลดลง หรือ 3.96 โอเค ประมาณนี้แล้วก็เปิดร้าน อยากจะรู้จริงๆเลยลูกค้ามีใครบ้าง อุ๊ยสวัสดีครับ พี่แว่น ซื้อน้ำมัน1ขวด ละ 4.5 ครับ รับมา5ดอลทอน50เซนต์ อ๋อ โอเคครับ เมื่อกี้ผมไปกด enter นะ มันต้องกด space bar อ่าฮะ คนนี้คุณผู้หญิงจ่ายบัตรเครดิตเหรอครับ โอเคครับ สบายสบาย ขนมปังคุณผู้หญิง ทอนเท่าไหร่เนี่ย ทอน4 1 2 3 4โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการนะครับ โอ้โหคุณผู้ชายเป็นพนักงานแถวนี้เหรอครับ มาซื้ออะไรเนี่ย มาซื้อแป้งกับขนมปัง เป็นสาย healthy นะครับ เนี่ยแบบน่าจะแบบ ทำอาหารเช้ากินเอง ก่อนไปทำงานอะไรอย่างนี้ ขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ตอนนี้เราได้เงินมา24 ตอนนี้เราน่าจะลง sugar เพิ่มแล้วกัน สั่งน้ำตาลมาเพิ่ม เพื่อขยายแบบ ความหลากหลายในร้านค้าของเรา นี่มาส่งแล้ว น้ำตาล มันคือน้ำตาลใช่ไหม sugar powder ใช่ใช่ น่ามันคือน้ำตาลแหละ มั้ง ราคา 4.83 โอเค ไม่มีลูกค้าแล้วหรอ คุณพนักงาน บริษัทครับ สนใจเข้าร้านผมไหมครับ คือซูเปอร์มาร์เก็ตของผมเอง มันตั้งชื่อร้านได้ไหม ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบ กระต่ายบินอะไรอย่างนี้ ร้านกระต่ายบิน คุณผู้หญิงครับ น้ำตาลกับน้ำมัน เอาไปทำกับข้าวเหรอครับ โอเคครับ 9.33 ดอลขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการครับ โอ้ คุณผู้ชาย ซื้อของเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะครับ ทอน67 เหรียญ โอเค ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรามี 32 ดอลเราซื้อซีเรียลได้ยัง ขาดอีก 5 ดอลขาดอีกประมาณ 3 ดอลกว่า เราจะซื้อซีเรียลมาขายได้แล้ว โอ้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับกับ ในวันแรก แวบ ทอเงินทอน 1.8 1.8 ขอบคุณมากครับ โอ้บอทบัตรเครดิตซะด้วยขอบคุณมากครับ 4.83 คุณผู้หญิงครับขนมปังกับแป้งบัตรเครดิต 7.67 ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆถ้าไม่ดังไปหรือเบาไปเนี่ย บอกได้นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วเพื่อนๆสามารถบอกได้นะว่าเสียงเกมดังไปเบาไปไหมเสียงพูดของผมเนี่ยมันเบาไปหรือดังไปยังไงก็สามารถพิมพ์ คำแนะนำมาได้นะครับผมจะปรับปรุงในคลิปหน้านะ ซึ่งไอ้ระหว่างที่ผมพูดนี่ก็ไม่มีลูกค้าเลยสักคนนะ เฮ้ยเรามีเงินพอแล้วเราสั่งซีเรียลมาลงเลย ตอนนี้ร้านค้าเราก็มีครบทุกอย่างแล้วนะครับ ว้าว เฮ้ยอย่าเพิ่งหยิบซีเรียลนะ ขอตั้งราคาก่อน ขอตั้งราคาก่อน โอเคครับตั้งราคาเสร็จแล้วอุ้ย 2.99 เฮ้ยมันเฮ้ย ท่านผู้ชม คุณผู้หญิงมาตอนที่เราตั้งราคาไม่เสร็จ อีนี่มันเหลี่ยม ขาดทุนนะครับเนี่ยขาดทุนไป2 ดอลกว่า ให้ตายเถอะ ทอน มับมับมับขอบคุณมากครับ อันนี้พาสต้ากับขนมปังใช่ไหม 7.08 ดอลครับขอบคุณครับ อีเจอย่ากลับมาอีกนะเดินไปไหนละ ร้านนี้ไม่ต้อนรับนะอีเจอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะรับไม่ได้ ตอนนี้ผมว่าผมต้องจัดแบบเรียงให้มันแบบ ดูดีหน่อยปะ ผมรู้สึกว่าแบบจัดมั่วๆแล้วอนาคตเวลาเราจัดร้านเนี่ยมันจะลำบากลำบากหน่อย ผมว่าน่าจะต้องเริ่มจัดร้านให้มันดูดีก่อนละขอบคุณมากครับ11 ดอลกว่า thank you very much เริ่มจากที่จัดพาสต้าใหม่ มันเช็คได้ไหมเรามีของเท่าไหร่นี่เรามี อ๋อเรามีในเชลฟ์ เฮ้ย มีลูกค้ามาพาสต้า2ได้แล้วครับ ให้ตังมาพอดีขอบคุณมากครับ เรา ขนมปัง มันตาล ค่าภาษี โอ้ย ขาดค่าภาษีอีก1 ดอลกว่า ยินดีต้อนรับครับพาสต้ากับน้ำตาล 7.95 รับเป็นบัตรเครดิตนะครับผมครับ คุณลุงน้ำตาล2กับน้ำมันบัตรเครดิตครับ 14.16 ดอลขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเราเปิดไฟให้มันสว่างสว่างหน่อย ลูกค้าจะได้เห็นของร้านเรา โอเคครับ สั่งมา แล้วก็เงียบ จ่ายเงินสดเงินทอน 1.79 อุ้ย โอเค โอเค เราทอนเกิน เราทอนเกิน เกมสอนว่าเราสามารถแบบ เอาเงินกลับคืนมาได้นะ อย่าไปโง่นะ มันวางไงอะกด R กด G อ๋อ กด G ดรอปโอเคครับ โอเค อันนี้ ฮะ กด G วาง โอเค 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 เริ่มแบบรื้อฟื้นความจำหน่อย โอเคครับ คุณผู้หญิงเอาซีเรียลนะครับ รับเป็นบัตรเครดิตนะครับ 5.98 ดอลลาร์ครับ ขอบคุณมากครับ ลิ้นพัน ไม่ได้อัดคลิปนาน <laughs> ลิ้นค่อนข้างที่จะพัน ระดับหนึ่ง ไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว โอเคครับ ผมจะย้ายขนมปังมาอีกเชลฟ์หนึ่งนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่จะจัดร้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะ คุณผู้หญิงเอาน้ำตาล2พาสต้า2นะครับ เอาไปทำให้แบบ คนในบ้านกินเหรอเดี๋ยว ทอน10เหรียญผมไปทอน10ดอลขาดทุนตายเลยอย่างนี้ รับเป็นเงิน รับเป็นบัตรเครดิตนะครับขอบคุณมากครับ โอ้ยตอนนี้ก็จะใกล้ได้เวลาปิดร้านของเราแล้วนะ ไอ้น้ำมันนี่ผมเอาไว้เชลฟ์ด้านล่างแล้วกัน วับ โอเค โอเค คุณผู้ชายครับ ซีเรียล2ขนมปัง1รับเป็นบัตรเครดิต15.92 ดอลลาร์ขอบมากครับ คุณลุง ซีเรียล2ขนมปัง1รับเป็นบัตรเครดิตนะครับ 15.92 ขอบมากครับ ปิดร้านได้ยัง ปิดร้านได้แล้วนี่ ผมปิดร้านได้แล้วนะ แล้วผมก็มาจัดเรียงชั้นให้มันเรียบร้อยก่อนที่เราจะปิด ก่อนที่เราจะเริ่มวันถัดไปกันนะ โอเค วับ เรียบร้อยและวันแรกจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊บ กด enter ก็รับลูกค้ามาได้ 23 คน ก็ ถือว่าดีนะครับในวันแรกไปเริ่มวันถัดไปกันเลย You review bill starting make sure to pay in เราต้องจ่ายบิลเหรอ เขาบอกว่าเราต้องจ่ายบิลด้วย เราต้องไปเช็คที่อะไรนะ เราต้องไปเช็คอะไร อันนี้เช็ค pricing เช็คราคา อันนี้แบงค์นี่ marketing บิลยังไม่มีนี่ อะไรยังไม่มีโธ่ทำให้แบบ ทำเราซะเสียวสันหลังวูบเลยพาสต้าสั่งหนึ่ง แป้งสั่งหนึ่งซีเรียลสั่งหนึ่งโอเค50 ดอลจ่ายไป เราเปิดร้านได้เลยนะ แล้วก็ระหว่างที่รอลูกค้าเราก็จัดเรียงของขึ้น shelf ไอซีเรียลเนี่ย ผมจะเอามาย้ายฝั่งเดียวกับขนมปังแล้วกัน ให้มันอยู่แบบหมวดหมู่เดียวกัน ครับซีเรียลขนมปังอ่ะ มันก็ต้องอยู่หมวดเดียวกันอยู่แล้วปะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้พาสต้า โอเค เรียบร้อย นี่ดูดี เอ้ย เราน้ำตาลเราเหลือแค่2เอง เราต้องสั่งน้ำตาลเพิ่ม ยังมีตังพอที่จะสั่งน้ำตาลมาเพิ่มได้อยู่ ปั๊บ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  ต้องสั่งอีกอันนึงเพื่อให้เติม shelf มันเต็มปะยังไม่ต้องแล้วกัน ไม่มีเงิน สวัสดีลูกค้าคนแรกด้วยนะครับ คุณลุงพนักงานบริษัทแถวนี้ ซื้อขนมปังกับซีเรียลไปรับประทานเหรอครับ ขนมปัง2ซีเรียล1รับเป็นบัตรเครดิตนะครับ 13.9 ดอลขอบคุณมากครับ Turn on the light using switch on the wall อันนี้คืออะไร เป็นแวบแวบ เป็น tutorial ให้เราเปิดปิดไฟอะนะ ซึ่งเราก็ทำเป็นอยู่แล้วอะของแค่นี้ใครจะไม่รู้ว่าจริงปะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงซื้อขนมปังกับซีเรียลอีกแล้วนะครับ ซื้อกันแทบทุกคนเลย เงินทอน10เหรียญนะครับ ขอบคุณมากครับ อุ้ย เรา ทำ quest ด้านซ้ายบนเสร็จแล้วนะ ต่อไปเขาให้เราไปเช็คอะไรเอ่ย Push the product list up แล้ว เขาให้เราทำอะไร ซีเรียล2กล่อง รับเป็นเงินสดครับ ให้มาพอดีขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกมันให้เราทำอะไร ผมอ่านอังกฤษไม่ออก อันนี้เหรอ เขาให้เราซื้ออันนี้ป่ะ 200 ดอล ไอ้ตายเถอะ ผมจะเอาละตังค์ไปไหน ผมเพิ่งมี63 ดอลเอง ผมต้องเติมของเข้าสต็อกร้านตลอดเวลาด้วยนะ แป้ง2 ซีเรียล2 รับเป็นเงินสดนะครับ เงินทอน 30.62 ดอล ขอบคุณมากครับ โอ้ย เริ่มเจ็บคอแล้ว เอาจริงๆป่ะ คือพูดนานมากเลยอะ คือนี่ขนาดผมเนี่ยเพิ่งผ่านแบบเล่นไป2วัน คือในชีวิตจริงมันก็ผ่านมาแล้วหลายนาทีนะท่านผู้ชม มันก็ผ่านมานานแล้วหรือเปล่า มันมานานเหรอ ไม่นานหรอกมั้ง แป๊บนึงนะ กำลังเออๆอยู่ เฮ้ย เงิน เกินไปเหรียญหนึ่งไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผมขี้เกียจเอาเงินคืนแล้วด้วย อันนี้เป็นซีเรียล2รับเป็นบัตรเครดิตนะครับ 11.96 ขอบคุณมากครับ เอ้ย รู้สึกเริ่มทรมานคอ <coughs> ตอนนี้เราสั่ง sugar มา1ซีเรียล1 ขอสำหรับลูกค้า sugar 2ขนมปัง1 13.62 ดอลขอบคุณมากครับ sugar 1ซีเรียล1โอเค เอาของมาลง รับ sugar เติมให้เต็ม shelf ไปเลยนะครับ แบบจุกๆ ต่อไปก็ซีเรียลว่าปั๊บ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 ขายดีจริงๆเลยนะครับซีเรียล รอสักครู่นะครับมาแล้วมาแล้ว น้ำตาล2แป้ง1รับเป็นบัตรเครดิต 13.37 ขอบคุณครับ คุณผู้หญิงพาสต้ากับซีเรียล 9.1 ดอลขอบคุณมากครับ โอ้ ลูกค้าเข้ารัวๆเลยว่ะท่านผู้ชม เงินไหลมาเทมา พาสต้า1ให้เงินมาพอดีขอบคุณครับขนมปัง2แป้ง1 11.63ขอบคุณครับ100 ดอลแล้วหรือเราจะกู้ธนาคารดีวะแชท เงินทอน 12.58 ดอล ได้แล้วครับ เรากู้มาเลยไหมกู้เพื่อแบบขยายกิจการแล้วก็แบบ จ่ายรายวัน แต่ภาษีแต่เพื่อผลประโยชน์ของร้านป่ะมันก็ต้องกู้มาพัฒนาหรือเปล่า มันก็ต้องมีการกู้ยืมมาพัฒนาร้านหรือเปล่า โอเคไปครับคือผมมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่นะครับเราต้องเอาเงินไอ้พวกเนี้ยมาบริหารให้ดีนะครับ เพื่อที่จะใช้จ่าย การลงทุนในการยืมแบงก์มามีความเสี่ยงนะครับ คนกำลังพูด อยู่ 11.92 คือการลงทุนในการกู้ยืมแบงก์นะครับมีความเสี่ยงนะครับในการ เอามาลงทุนแต่นี่มันคือในเกมครับคือมันจะมีระบบ ยืมให้เราใช้เอาไปต่อยอดได้ซึ่ง ถ้ารวมจากการหัก ดอกเบี้ยแล้วซึ่งมันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกด้วยซ้ำกับการจ่ายดอกเบี้ยแค่ จ่ายดอกเบี้ยเพิ่มไปแค่ประมาณ200กว่าดอล เพราะว่าเราจ่ายแบบเป็นเดือนเลยนะครับคือถ้าเราจะยืมเนี่ยเราจะผ่อนน้อย เราจะผ่อนแบบรายวันแล้วก็แบบผ่อนทีละนิดหน่อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการยืมแบงค์มาลงทุนเลยนะครับ ไม่รอละ ผมต้องการที่จะพัฒนาร้านไปให้ไว ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้ผมจะรีบเล่นให้มันจบ แล้วผมจะไปเล่นซีรีส์ต่อไปเป็น simulator ที่ คนเล่นกันช่วงนี้เยอะก็คือ TCG มั้งไอที่เป็น เปิดร้านการ์ดอะนั่นแหละผมว่ากะจะไปเล่นอันนั้น แต่มาเล่นเกมนี้ให้มันจบก่อน เพราะว่าผมเพิ่งเล่นไปได้แบบไม่คุ้มเงินเลยอะ275 บาทที่ซื้อมา ยังเล่นไม่คุ้มเงินเลยอะ โอเคครับ ตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าแล้ว สิ่งที่เราขาดขนมปัง อุ๊ย เราก็แบบหายเยอะอยู่นะ ขนมปังน้ำ พาสต้า น้ำมัน โอเคครับ สั่งเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ คุณลูกค้า น้ำตาล1 บัตรเครดิตนะครับ 4.83 ขอบคุณมากครับ โอเค เราก็เอาของขึ้นเชลฟ์ตามปกติของเราไปเรื่อยๆนะครับ รอลูกค้าไปพลางอะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ นั่นแหละ อย่างที่บอกไป ผมจะ ไป กู้แบงก์มาลงทุน กับร้านของผม เพื่อให้มันพัฒนาไปได้มากยิ่งขึ้นนะ โอเคครับ รอสักครู่นะครับ ขนมปัง2 ซีเรียล1 รับเป็นเงินสดนะครับ เงินทอน ฮิฮิเงินทอนเองก็แบบว่าไม่พกมาให้มันพอดีพอดีวะ โอ้ย ปิดร้าน ปิดร้านก่อน ปิดร้านก่อน หมดวันแล้ว หมดวันแล้ว ขนมปัง1 แป้ง1นะครับ 7.67 ขอบคุณมากครับ โอเค เราเอาพวกกล่องพวกนี้ไปทิ้งก่อน อย่าเพิ่งรีบนะครับ เอ้ย ชั้นเต็มละ โอเค ข้ามไปวันต่อไปกันได้เลย วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งได้เงินมาเยอะมาก โอเค เริ่มวันต่อไป โอเคนะครับ วันใหม่ก็ตามที่เราแพลนกันไว้นะครับ ผมจะไปยืมแบงค์มา 750 ดอล ซึ่งอัตราการจ่ายเนี่ย ต่อวันอยู่ที่ 0.01 ซึ่งถือว่าน้อยมาก เพราะเราจ่ายรายวันแค่ 37.5 ดอล ซึ่งเราหาเงินประมาณนี้ได้อยู่แล้ว เราจ่ายเป็นเวลา 25 วัน ซึ่ง คือเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือเอามาต่อยอดแบบได้รวดเร็วมากกับการเริ่มต้นนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ กับการเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ โอเค เราเอามาเลยแล้วกัน แป๊บนึง กด โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ได้มาแล้ว เมื่อกี้ผม pay off early ไปปะ แล้วมัน เสียตังค์ฟรีด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เราได้เงินมาแล้วนะครับ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือเราไปซื้อ ใบสินค้า มันเรียกว่าอะไรนะ ใบรับรองสินค้าที่เราจะได้ ขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้น ต่อไปนะครับเขาให้เราสั่ง fridge or shelf ใช่ไหม ซึ่งเราก็น่าจะต้องสั่ง fridge มา หนึ่งอัน แล้วก็ shelf มา เฮ้ย เราสั่ง fridge มาก่อนแล้วกัน มาแค่อันเดียว เฮ้ย หรือว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สั่ง fridge มาแล้ว ผมกะจะสั่งแบบ ตู้ที่มันเป็นคู่เลยแบบจะได้แบบ เวลาจัดร้านในอนาคตมันจะแบบไม่ต้องมีแบบตู้เดี่ยวมาเกะกะอะไรอย่างนี้แบบเป็นตู้แบบใหญ่ๆไปเลย ดีกว่า ประมาณนั้นนะที่ผมคิดแต่ไม่ทันละ ซึ่ง product ใหม่ที่เราได้ก็จะมี น้ำเปล่าชีส coffee dark tea black นมแล้วก็ไข่ ก็เราซื้อน้ำเปล่าซื้อไข่ซื้อชีสมาก่อนเลยแล้วกัน ครับเพราะถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ของพวกนี้น่าจะใส่ในตู้แช่เนาะโอเค ตามที่ผมคิดไว้อะนะ เท่าที่ผมจำได้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ วางไข่ไปงบแล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่เหมือนจะได้เยอะมากเลย ปุ๊บ แล้วก็ วางไป น้ำเปล่าราคา 2.66 แล้วก็ชีสราคา 3.4 ไข่ราคา 3.98 โอเคครับ ราคาดีอยู่นะเนี่ย โอเค ต่อไปที่ <coughs> เราจะซื้อก็คือ Coffee เฮ้ย เรายังไม่ซื้อนม Coffee Dark กับ Tea Black สั่งเลยนะ 122 ดอล อุ้ย ราคาแม่งแรงว่ะ แบบกู้มาจะหมดละ โอเค เราก็วางไปเลยนะ เป็นชาดำใช่ไหม อันนี้ชาดำ แล้วก็อันนี้เป็น กาแฟ นาวาโจแพงซะด้วยยี่ห้อนี้ แบบ ขายออกปุ๊บรวย อันนี้นมใส่ไป นมนี่ก็ได้สต็อกมาเยอะระดับหนึ่งเหมือนกัน 2.4 โอเค แล้วก็ตั้งราคานี้เลย 5.78 หูราคา Tea Black ชาดำสูงมาก โอ้โห แล้วดูวันนี้ 10.48 ราคา กาแฟดำ dark coffee กาแฟขม รวยดิครับอย่างนี้ เปิดร้านเลย ขายออก ไอ้พวกนี้ เอ้ย ซื้อมาสต็อกไว้เลยแล้วกัน ของสองอย่างนี้ ผมว่าขายดีแน่ ของพวกเนี้ย คนทำงานตอนเช้าเนี่ยต้องการจริง แบบทำงานช่วงเช้าแบบอยากได้อะไรที่มันตื่นๆอ่ะ มันก็ต้องกินกาแฟขมๆ ไม่ก็แบบชาดำร้อน ชาดำแบบให้มันชื่นใจอ่ะ แบบช่วงเช้าอ่ะ ให้มีแรงไปทำงาน แล้วผมมีน้ำเปล่า มีชีส มีทุกอย่างอ่ะ ตอนเนี้ย ลูกค้าอยากได้อะไร Push the new section ก็คือเขาให้เราซื้อพื้นที่เพิ่มใช่ไหม เอ้ยแป๊บนึงลูกค้ามา โอ้โห นี่ไง ขายออกแล้ว ชีสกับกา tea black สาทอนเงินทอน35รู้ผมรู้สึกว่ามันเกมมันหน่วงๆวะแชท ผมคิดไปเอง อยู่ๆเกมมันก็หน่วงๆ เขาให้เรา ใบนี้ใช่ไหม350 ดอลแต่เราไม่มีตังค์นะ อุ๊ย กาแฟดำกับ ชาดำ โอ้โห รวยครับ เงินทอน 3.7 ฮะ หนึ่งสองสามสี่ แว็บ แว็บโอเค ผมอาจจะหลอนๆไปหน่อยนะ แบบคุณลูกค้าขออภัยด้วยนะ บัตรเครดิตนะคะขอบคุณมากครับ โอ้โหของไม่ออกของไม่ออกแบบร่ำรวยร่ำรวย ลูกค้าเข้ามาเต็มไปหมดเลย ลูกค้าเข้ามาเต็มหมดแล้วเงินสดรับมาพอดีครับขอบคุณมากครับไม่ต้องเหนื่อยเลย หยิบเงินมาพอดี เรายังไม่ขยายร้านนะ เพราะว่าถึงขยายไปเราก็ยังแบบ อะไรไม่ได้ อันนี้คุณลูกค้าแป้ง2น้ำมัน2ชีส2แล้วก็ชาดำ29 ดอลครับขอบคุณมากครับ กาแฟดำน้ำตาลแล้วก็ซีเรียล2รับเป็นโอ้ยรับเป็นบัตรเครดิตนะครับ 27.27 ดอลขอบคุณมากครับ ผมว่าผมเมื่อยปากจริงๆนะเว้ยแชทแบบว่าแม่ง เหนื่อยอะ พูดจริงๆว่ามันเหนื่อยเว้ย แบบการที่มานั่งอัดคลิปอะคือผมไม่ค่อยได้เข้ามาไม่ค่อยได้อัดคลิปไงปกติจะแบบมาไลฟ์สด แล้วก็แบบพูดไปเรื่อยแบบไม่ต้องแบบ มา entertain อะไรพวกนี้นะอาจจะคลิปนี้อาจจะดูก่อยๆไปบ้างนะเพราะว่าแบบผมก็แบบก๊อปสไตล์ก็พูดตรงๆเลยว่าก๊อปสไตล์การพูด การ entertain แบบดูตัวอย่างจากพี่ปิมมานะปิมคุงในการเล่นเกมนี้นะผมก็ นั่นแหละก็ก๊อปมาในแบบแต่ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะอยู่แล้วมันจะไปเป๊ะได้ไงล่ะจริงป่ะแต่ละคนมันก็มีสไตล์ของตัวเองในการทำคลิปไงแต่ผมก็แค่แบบเอามาปรับเป็นแนวทาง entertain ให้คนดูได้ดูกัน นะแต่ส่วนตัวผมจะเป็นคนเล่นเกมแล้วก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นการท้าทายอยู่เหมือนกันนะกับการที่มาอัดคลิปวิดีโอเล่นเกมแล้วก็พูดแบบต้องพูดตลอดเวลาเนี่ยมันก็พูดตรงๆมันก็เหนื่อย แต่ มันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำอ่ะมันก็ต้องยอมเหนื่อยป่ะน้ำเปล่า2ขวดผมมากครับ รับเป็นเงินสดเงินทอน68เหรียญ ขอบมากครับ ผมมองว่าเกมแนวซิมเนี่ยถึงราคามันจะค่อนข้างสูงนะแต่ว่ามันแบบเล่นเพลิน มันเพลินมากเลยนะกับการเล่นอะไรแบบนี้ก็คือ มันก็ได้เรื่อยๆอะ มันก็แบบ มันเพลินดีเพลินดีอ่ะพูดมันก็ เล่นไปเรื่อยๆอาจจะแบบฟังดูวนๆนะแชทคือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันว่ะ แบบเกมมันก็แบบเล่นไปเรื่อยอ่ะ มันก็ทำแบบเดิมๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ผมอยากให้มีคนดูอยู่เหมือนกันนะ แต่แบบผม ก็คลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆพอดีว่า OBS เนี่ยมันมีปัญหาครับตอนอัดเนี่ยมันเกิดอาการค้างแล้วก็มันอัด ไฟล์มาให้ผมได้เท่านี้นะ แต่ที่จริงเนี่ยผมอัดไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แต่มันให้มาแค่เนี้ย คือนี่ประมาณวันที่4ใช่ไหมแต่ผมอัดไปในเกมอ่ะก็คือไปถึงวันที่10เลยนะ ซึ่งทำอะไรไปเยอะมาก แต่มันให้มาแค่นี้ก็แค่นี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันไม่รู้จะพูดเลยถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดซับกันให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปพูดไม่รู้เรื่องแล้วไว้เจอกันบาย